ผอ.ชอบมากเลยสนุกสนานนะตอนนี้เราเอาคนเสียงเพี้ยนออกไป1คนแล้วนะฮะพี่โจ๊กเอาออกไปนะครับเก่งมากนะมาถึงรอบนี้นะครับเราเหลือนักร้องปริศนานะครับอยู่6คนนะครับการค้นหาในรอบที่2เบาะแสเสียงพูดปริศนาทุกคนจะแนะนำตัว1ประโยคไปกันเลยครับ
ไปเลยค่ะสนุกละ
ได้ยินเสียงสดๆของเขาแล้ว
อา
จจะแกล้งก็ได้นะ
อุ้ยน่ารักเนาะ
นางสาวไทยนางสาวเชียงใหม่
เป็นแบบนาง
นักร้องปริศนาหมายเลข1เชิญแนะนำตัวครับ
พี่โจ๊กคะหนูไม่เก่งคณิตส่วนวิทย์แค่พอได้อังกฤษฟุตฟิตฟอร์ไฟแต่สุดท้ายหนูร้องเพลงได้นะคะ
แล้วทำเสียงแบบเหมือนเสียงแบบอย่างเงี้ย
นิด
เสียงกระเซาอย่างเงี้ย
คำอื่นไม่ได้ฟังเลย โอเคตั้งแต่พี่โจ๊กคะแล้ว
เรานี่มันไม่ทิ้งลายจริงๆ
ทุกวันนี้คนประกวดนางงามสายนางงามน่ะไม่ได้ว่าแต่สวยอย่างเดียวนะคะไม่ได้หุ่นดีอย่างเดียวความสามารถต้องรอบด้านเพราะว่าการประกวดไม่ใช่รับมงแล้วกลับบ้านต้องมีเส้นทางเข้าวงการบันเทิง เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องร้องแบบร้องเพลงได้เต้นได้แบบได้หมด acting ได้หมดหนูว่าน้องคนนี้ครบพี่โจ๊กคะน้องคนนี้ครบ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงวิเคราะห์เสียงใช่ไหมที่เขาแนะนำอ่ะแล้วพอเอาคำแรกเป็นคำว่าพี่โจ๊กคะปุ๊บอันท้ายไม่ฟังเลยทีนี้ ไม่รู้เลย
อ่อนระทวยงวยงงเลย
ไม่รู้ว่าพูดอะไรแต่ว่ายังไงผมต้องเก็บเขาไว้แล้ว
ครับ
คนนี้ร้องเพราะ
เพราะ
นักร้องปริศนาหมายเลข2แนะนำตัวครับ
พี่ซาร่าครับผมไม่ได้เป็นเด็กเรียนแต่ผมไม่เน้นเรียนผมเน้นลอกครับ
เน้นลอก
เน้นลอก
อ๋อเน้นลอกเน้นลอก
ลอก
ชอบลอกใช่ไหมคะ
ครับ
การลอกเป็นสิ่งไม่ดีแต่ถ้าอยากโดนตีต้องมาลอกเรา เอ้ย
เอ้ยคือ เอ้ยคือ
ไอ้ตลกตรงนี้แหละตลกตรงนี้แหละ
เอ้ยคือ
เฮ้ยคือ
ตลกไอ้คนรับเนี่ย
หนูคิดว่าเขามีความเป็นศิลปินนะคะมีความเป็นนักร้องเวลายืนหนูว่าเขาน่าจะเป็นลิเก
เฮ้ย
แล้วเหมือนทีมงานก็แบบให้เขาดูเป็นมาดนักเลงหน่อยแต่จริงๆแล้วลุคเขาเป็นพระเอกเลยน่าจะเป็นพระเอกลิเกซึ่งหนูว่าน่าจะเก็บเขาไว้นะคะเป็นนักร้องเสียงเพราะค่ะ
คุณซาร่าพูดมีเหตุผลนะ
ใช่ไหมบุคลิก
ต่อให้สมมตินะสมมติเป็นลิเกจริงก็ร้องก็ยิ่งเพราะเลย
ใช่
คนนี้ต้องเก็บเอาไว้เพราะคนนี้ดูจากมาดแล้ว เสียงเพราะสุด
ๆครับผม
ครับผม
เงียบเหงาอ่ะ
นี่แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด
นักร้องปริศนาหมายเลข3แนะนำตัวครับ
แป้งไม่ขาดมาสคาร่าต้องมีปากแก้มต้องเติมสีเนี่ยแหละคติพจน์ประจำใจ
โอ้โห
เฮ้ยเสียงดีอ่ะ
เสียงดี
แต่ถ้าเขาไม่หลอกนะ
ครูสอนเปียโนต้องมีคีย์เมโลดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมีสอน
โต๊ะนี้มันมีเสียงด้วยเหรอ
มีค่ะ
ยังไงอะ
ลอยทีลอยที
เอ้ยกองมาจากไหนกองมาจากไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่กินเปียโนเหรอ
กินไปเลยค่ะ
เพราะอะไร
คนอื่นจะได้ไม่ต้องเล่นค่ะ
นี่ว่าไงว่าไงว่าไง
เขาร้องเพลงเพราะค่ะพี่โจ๊กจริงๆพื้นฐานครูดนตรีเขาร้องเพลงได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะครับ
คนนี้ต้องบอกว่าคะแนนเสียงนี่ไม่ขัดแย้งกันเลย
ครับ
ไปในทิศทางเดียวกันหมดไม่ต้องคิดอะไรมากเลยฮะเขาไม่สามารถปิดบังตัวตนเขาได้เลยมั่นใจเลยนักร้องเสียงเพราะครับ
เพราะครับ
นักร้องปริศนาหมายเลข5แนะนำตัวครับ
พี่เจแปนคะลูกเสือเขาไม่จับมือขวาแต่ถ้าพี่ยื่นมือมาหนูขอไม่ปล่อยนะคะ
พี่เจแปนเขากำลังโสดอยู่นะ
เอ้าทำไมกอดอกแมนเลยล่ะ
พี่เจแปนโสดนะ
พูดอย่างนี้ผมเขิน
แฟน
ผมเริ่มเทใจไปให้น้องนะ
เ
ดี๋ยวน้อง15นะ
15
น้อง15นะ
15แหมครู50ผมยังไม่ว่าเลยน้องข้าวปั้นผมว่านะชื่อเนี่ยก็คือสอดคล้องกัน
เฮ้ย
ข้าวปั้นเจแปนข้าวปั้นเจแปนเจแปนข้าวปั้นปั้นแปนปั้นแปนไอ้เงี้ยมันได้
เข้ากันนะ
แล้วผมเชื่อว่าไอ้มุกที่ผมเล่นไปน้องเขาชอบ
เอ้ยยิ้ม
น้องยิ้มน้องยิ้มน้องยิ้ม
เมื่อกี้ทำหน้านิ่งไงแต่ผมบอกได้เลยว่าเพราะครับ
เพราะครับ
เมื่อกี้พูดถึงเจแปนนะไม่ได้พูดชื่อเราดังนั้นน้องเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนนะฮะ
โอ้โห
อันนี้เด็ดขาดมาก
อันนี้เรียกว่าอคติ
อันนี้เด็ดขาด
จิตใจของเขาทั้งหยาบคายมาก
เอาความจริงเอาความจริงก็คือทายไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเต้นเก่งแน่นอนแต่ว่าต้องขอเลือกเลยว่าเป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
โอเค
นักร้องปริศนาหมายเลข6แนะนำตัวครับ
ครูอ้วนครับถ้าครูให้ผมติดศูนย์รถครูก็ต้องเข้าศูนย์เช่นกันนะครับ
เฮ้ยแต่เสียงพูดเขาเพราะนะ
เสียงพูดเพราะ
เฮ้ยเสียงพูดเขาเพราะนะ
พูดใช่ค่ะ
เสียงเพราะอักขระดีอยากเปลี่ยนใจแล้วล่ะเพราะค่ะ
โอ้เปลี่ยนด้วยอ้าวครูเปลี่ยนนะ
ตุ๊กกี้
เมื่อกี้ในเสียงพี่เขาแค่พูดเนี่ยก็รู้เลยว่าเพลงอินดี้เพราะๆน่ะร้องเพราะเลยจริงๆค่ะเพราะค่ะ
เพราะครับ
พอพูดแล้วเสียงเพราะจริงๆตัดทิ้งไม่ได้คนนี้ต้องเพราะไว้ก่อน
เพราะไว้ก่อน
เพราะ
ถึงหมายเลข7ครับ
นักร้องปริศนาหมายเลข7แนะนำตัวครับ
ถ้าพวกเธอไม่มีครู คงเขียน I love you ให้ใครไม่เป็นค่ะ
คุณครู
เฮ้ย
วันนี้ครูมัตซีไม่ได้มาร้องเพลง ครูมัตซีมาตามหากันหาแล้วก็ชาลี
คนละมัดซี
ซึ่งคิดว่าครูน่ะร้องเพลงไม่เพราะแต่ว่าเรื่องการเรียนการสอนอะไรเนี่ยคือเชื่อถือเลย
เพี้ยนนะ
เสียงเพี้ยนค่ะ
ในเรื่องของการร้องเพลงอะค่ะหนูยังไม่เคยได้ยินครูแบบร้องเพลงจริงๆจังๆก็เลยคิดว่าคุณครูมาซีอยู่นาบอนค่ะ
ครับผมนาบอนอยู่ใกล้ๆนาเกลือนะครับผมโอเค
เพี้ยนค่ะ
เพี้ยน
ขอเดานะฮะว่าคุณครูอาจจะเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนครับ
ทั้งหมดทุกหมายเลขเรียบร้อยนะครับ
ตัดสินใจให้ดีนะครับว่าคุณจะคัดใครออก
วันนี้ผมให้เกียรติเพื่อนร่วมห้องนะฮะในคะแนนเสียงถึงแม้เราจะแต่งตัวไม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเราเป็นประชาธิปไตยเราเลือกเลย
เจ็ดเลยแม่เจ็ดเลยแม่
ใจเย็นนะฮะตัดสินใจให้ดีคุณโจ๊กคุณก็ทายว่า5กับ7นะฮะ
7 7ค่ะ
คัดใครออกครับ
เชื่อเพื่อนครับ7ครับ
หมายเลข7ครับ
นักร้องปริศนาหมายเลข7ผมขอฟังเสียงคุณครับ
เพิ่งเข้าใจประโยคที่ว่า อยากกลับไปเป็นเด็ก เจ็บสุดก็แก้อกล้มเชอะ
น่ารักมากเลยน่ารักมาก
เฮ้ยร้องคอหรือเปล่าคิดว่าครูน่ะร้องเพลงไม่เพราะแต่ว่าเรื่องการเรียนการสอนอะไรเนี่ยคือเชื่อถือเลยเสียงเพี้ยนค่ะ
หนูยังไม่เคยได้ยินครูแบบร้องเพลงจริงๆจังๆก็เลยคิดว่าคุณครูมาซีเพี้ยนค่ะ
เพี้ยน
ขอเดานะฮะว่าคุณครูอาจจะเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนครับ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัส
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูมัตรีมาจากไหนแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีค่ะ
ครับ
หนูชื่อไม่ใช่หนูสิดิฉันชื่อนางธมนวันสุดใจค่ะ ชื่อในวงการคือมัสซีนาบอนค่ะ อายุ58 ปี กันเองก็ลดไม่ได้ค่ะ ไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อ
อันนี้เป็นคุณครูจริงๆใช่ไหมครับ
สาบานดีไหม
คุณครู
สรุปว่า
เป็นคุณครูจริงเปล่าเหมือนที่น้องพอสถามเป็นคุณครูจริงไหมฮะ
เป็นจริง ๆ ค่ะ สอนมา 33 ปีแล้วนะคะ
อ๋อสอนวิชาอะไรครับ
สอนวิชาภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเด็ก
เดี๋ยวครูพูดภาษาไทยให้ชัดก่อนนะครับผม
อยากให้ครูโชว์ร้องเพลงภาษาอังกฤษหน่อยค่ะที่ครูสอนน่ะ
ดนตรีมาสามช่า รัวๆ Occupation Occupation มาซีนาบอนมาซีนาบอน What do you do? What do you do? I'm a teacher. I'm a teacher.
I'm a teacher.
I can teach boy. I can teach girl.
I can teach boy. I can teach girl.
โอ้ มัสซีนาบอน
อ๋อก็เหมือนเข้าจังหวะได้แต่เขาร้องพอเป็นโน้ตเพลงมันเพี้ยนคุณครูเป็นคนจังหวัดอะไร เป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ อยู่อำเภอนาบอนค่ะ คือชื่อเล่นชื่อมัสซี แล้วก็อยู่อำเภอนาบอน
ใน TikTok ของครูชื่ออะไรมัตซีนาบอนเลยเหรอฮะ
ครูมัสซีหนึ่งนะคะ
ขอบคุณมากที่คุณครูนะครับ ให้เกียรติมากับรายการเรานะครับ น่ารักมากนะครับครูครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ
สนุกกันหน่อยครับ
เอาละครับ สรุปว่านักร้องปริศนาหมายเลข 7 เป็นนักร้องเสียงเพี้ยนครับ